โอเคผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MW1 เนาะอยู่กับผมที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับในที่สุดเซิร์ฟก็เปิดที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่มัน หาเลื่อนเซิร์ฟเวอร์นะฮะเลื่อนเซิร์ฟเปิดแล้วก็มาเปิดเป็นตอนเที่ยงแทนเนาะจาก4โมงเช้าเนาะครับ ก็เข้ามาก็เป็นฉลองโคลาโบ Record of Ragnarok นะครับผมหรือก็คือมหาศึกคนชนเทพนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดังอยู่นะสำหรับคนที่ ติดตามอนิเมะหรือสายอนิเมะจ๋าๆเนาะ แต่พอผมไปถามเพื่อนผมนะครับผมว่ารู้จักอนิเมะเรื่องนี้หรือเปล่าก็มันก็บอกว่ามันไม่รู้จักเนาะก็น่าจะเป็นดังเฉพาะกลุ่มนี่แหละนะสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคนที่ดูเนี่ยก็คิดว่ามันก็ดังอยู่เนาะเหมือนผมนะฮะ <laughs> ผมก็ดูนะก็รอซีซั่น2ด้วยเนาะ สำหรับอัปเดตมานะครับก็มีทั้งเกียร์โคลาโบด้วยเนาะก็เป็นเกียร์ทั้ง6ดาวและ7ดาวนะครับสำหรับเกียร์6ดาวก็แน่นอนเนาะก็จะใช้งานไม่ค่อยได้นะครับผมสำหรับเกียร์6ดาวของโคลาโบเนาะหลักๆก็จะหาเป็นเกียร์7ดาวซะมากกว่านะครับ ส่วนดาวเคราะห์โคลาโบนะครับผมก็เป็นตัวแจกฟรีเนาะก็เป็นทอนะครับผมก็เป็น ตัวที่ดูเท่อยู่นะผมก็จะเก็บ อยู่นะ สำหรับ buff ประจำเดือนนี้นะครับก็เป็นเพิ่มพลังโจมตี 50% แล้วก็ลดแร่ 30% นะครับผมสำหรับ buff ของเดือนนี้เนาะโอเครับตั๋วกาชาแป๊บ ก็เป็น5ตั๋วกาชาที่เปิดเซิร์ฟเวอร์มานะครับ เดี๋ยวเราดูพาสก่อนแล้วกันนะครับ skin ป้อมก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะสำหรับซีซั่น9นี้นะครับผม ก็เป็นน้องตัวนี้นะครับ <laughs> ที่จริงผมลืมชื่อนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ดูค่อนข้างที่จะนานแล้วล่ะนะครับผมตอนที่มันมาแรกๆคือผมก็ดูเลยนะฮะอยู่ที่ Netflix นะฮะ ไปสามารถดูได้นะครับผมมันมีภาคไทยให้ดูด้วยเนาะ สำหรับ Record Ragnarok นะครับผมเรื่องนี้เนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ย skill เป็นยังไงบ้างนะผมขออนุญาตดูก่อนเนาะก่อนที่จะสุ่มกาชานะสำหรับคลิปนี้นะฮะ หรือว่าจะกดข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเวลาไว้ให้เนาะหรือไม่ก็ กดแท็กเวลาไว้ให้นะครับผม โอเคนะฮะสำหรับตัวแรกริปโป้นะฮะก็เป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับจุดยืนก็50จุดเนาะยืนใกล้เลยล่ะเป็นตัวชนเลยนะครับความเร็วในการโจมตีปกติความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับส่วน skill ที่1เนาะก็เป็น skill damage นะครับ สร้างความเสียหาย 24 เท่านะครับลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 30% แล้วก็ลดอัตราการใช้ skill ของศัตรู 30% 10 วิส่วน skill ที่2นะฮะก็เป็น skill buff นะครับผม buff ป้องกันทางกายภาพแล้วก็ buff หลบหลีกเนาะ ส่วนตัวถัดไปนะครับผมก็คือตัวอัดดัมนะครับก็เป็นสายพลังธาตุไม้นะและธาตุใช้ปานกลางนะครับผมไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะส่วนความเร็วในการโจมตีนะฮะก็ถือว่าเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะฮะโอ้โหแล้วจุดยืนเท่าไหร่ ดูหน่อย <laughs> ค่อนข้างที่จะดูเลยนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับจุดยืน130กักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดู skill สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เป็น skill ที่1นะครับผมก็เป็น skill damage นะยกเลิกสภาวะอมตะของศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะฮะแล้วก็สร้างความเสียหาย28 เท่านะครับผมก็เหมือนกับ skill ดัตเนาะ ส่วน skill ที่2นะก็เป็น skill buff นะครับผมก็น่าจะเป็น buff หน้าป้อมเนาะเพิ่มพลังชีวิต 400 เปอร์เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 60 เปอร์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 160% เป็นเวลา 7 วินะครับส่วนความสามารถ hyper นะครับผมของตัวนี้เนาะก็คือต้านการต้านทักษะความว่องไวนะครับเท่าที่ผมอ่านมาตัวนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับใครเปิดได้อาดัมมาถือว่าใช้งานปั้น max ได้เลยนะครับ ส่วนตัวถัดไปนะฮะก็คือโคจิโร่นะครับก็เป็นสายว่องไวนะครับผมธาตุไฟนะครับส่วนแร่ธาตุก็ใช้ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนจุดยืนเท่าไหร่เอ่ย210ก็ค่อนข้างที่จะยืนอยู่กลุ่มกลางๆนะเกือบกลางนะครับส่วน skill ที่1นะครับก็เป็น skill damage นะครับ สร้างความเสียหาย 24 เท่านะครับผมลดพลังโจมตีของศัตรู 30 เปอร์ลดความเสียหายการโจมตีติด critical ของศัตรู 30% เป็นเวลา 10 วิส่วน skill ที่2นะครับผมก็เป็น skill buff นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี 300% เพิ่มอัตราการติด critical 50% เพิ่มอัตราความแม่นยำ 30% เป็นเวลา 7 วิ skill buff แบบนี้เหมาะกับตัว buff ให้ตัวการบินมากกว่าเนาะโอเคเราดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับก็เป็นตัวสายไหวพริบ ธาตุน้ำนะครับผมสำหรับตัวโพไซดอนนะฮะส่วนจุดยืนก็ 410 ความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับส่วน skill ที่1นะครับผมก็เป็น skill buff นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น buff หน้าป้อมเนาะก็เป็น buff heal เลือดนะครับผมแล้วก็ buff เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% นะครับผมเป็นเวลา 10 วิเนาะส่วน skill ที่2นะครับผมก็เป็น skill damage นะครับผมก็สร้างความเสียหาย 36 เท่านะครับยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ลดอัตราการหลบของทักษะของศัตรู 50% เป็นเวลา 5 วินะครับแต่ก็น่าเสียดายเนาะที่ skill เนี้ยไม่ทะลุอมตะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โดยรวมๆที่อ่านมานะครับผมสำหรับตัวจับคู่ตัวโหดก็น่าจะเป็นตัวโพไซดอนแล้วก็ตัวอดัมเนาะผมเท่าที่ผมคิดนะ หรือถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาเลยดีกว่านะครับผมก็อยู่ที่ ID หลักนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลืมบอกเนาะ ก็ผมจะเปิดแค่เป็นตัวกาชาก็แล้วกันนะครับผมส่วนรูบี้ผมจะไว้เปิดเดือนมิถุนาแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บยาวเลยแหละสำหรับรูบี้เนาะสำหรับตัวกาชาก็จะเน้นเปิดหาพวกโคลาโบสำหรับเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งเปิดสัก ครึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคมาจัดไปเลยนะครับ ก็จะแบ่งเปิดเนี่ยก็จะเหลือไว้สัก60ตัวกาชาแล้วกันนะครับผมสำหรับ ID หลักเนาะ ส่วนตู้ จับคู่ตัวโหดนะครับก็จะมาตอน 4 ทุ่ม ของคืนนี้นะครับ ก็รอเปิดได้เลยนะครับผม ก็น่าจะเป็นตัวของอดัมนี่แหละนะนี่ที่แน่ๆน่าจะเป็นตัวอดัมนี่แหละเพราะว่ามันมีทะลุอมตะแล้วก็ ค่อนข้าง skill เนี่ยมันจะโหดเป็นอยู่นะโหดพิเศษเลยแหละคิดว่านะครับผม พูดอะไรผมเนี่ย <laughs> คิดว่าน่าจะพอแบบโหดพอสมควรแหละพูดง่ายๆนะครับ <laughs> เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยหรือผมลิ้นพันหรือผมงงเอง <laughs> โอเคมานะฮะก็นะมันค่อนข้างที่จะเศร้าใจอยู่พอสมควรนะครับก็ ยอดวิวมันตกนะ <laughs> ก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็จะ สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อย่างน้อยก็มี FC ไว้แบบ รอดูคลิปผมเรื่อยๆเนาะ ผมก็ทำคลิปให้ FC ดูโดยเฉพาะนะครับผม ให้ไม่เหงาให้ไม่คิดถึงผมเนาะนะครับ มา เปิดไปเรื่อยๆนะครับเผื่ออาดัมจะออกถ้าอาดัมออกก็คิดว่าน่าจะได้ปั้นแม็กเลยนะครับผมเพราะว่ากบมีพร้อมนะครับ ได้มาหรือเปล่าโอ้โหเจสสิก้าชีหมูอ่ะรอบนี้ผมขอกดเลยเอาเฮ้ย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 อาดัม อาดัม อ่าฮะ อาดัมมาแล้วนะครับ <laughs> ออกเฉยกดแบบรวดเร็วนะฮะเมื่อกี้แคปไปเลยนะฮะโอเค โอ้โห อ่ะผมขอเปิดอีกแล้วกันเผื่อจะได้โพไซดอนนะฮะ อ่ะ ก็ โพไซดอนเนี่ยมันมี skill damage เนาะแล้วก็เป็น buff heal เลือดแล้วก็ buff อัตราการใช้ skill เนาะมันก็จะเป็น skill พื้นฐานเนาะที่แบบดูดีนะครับผม ส่วนตัวโคจิโร่เนาะมันก็จะเป็น skill buff เป็นแบบ buff ทางแบบ cri ซะส่วนใหญ่เนาะแบบ buff ตัวกันบินอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่ามันคงจะไม่เหมาะหรอกมั้งมันคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะเปิด อ่ะอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม จัดไปเลย จะได้หรือเปล่าอีกตัวหนึ่งโพไซดอน ขอมาหน่อยจัดมาให้เอาฮึบโพไซดอนโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรนะฮะ มา รอบสุดท้ายนะครับ ได้มาเลยหรือเปล่า ขอตัวโหดๆมาหน่อย มา เอ๊บโอ้โหเราปี อ่ะไม่เป็นไรนะฮะเราเปิดได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมเปิดได้อาดัมตัวโหดๆมาเนาะอ่ะโอเคนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าว สวัสดีครับเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ย คลิปท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปิด Ranger Plus ของเดือนที่แล้วละกันนะครับผมหาตัวกาชาเนาะเพื่อมาเปิดโคลาโบเดือนนี้นะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the Wastelands through the highways, and on and on we'll go.